สวัสดีค่ะสำหรับนักเรียนระดับชั้นม .สี่ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา โดยมีพรวิไลเจนศรีค่ะ เรื่องกระบวนการสร้างเสริมระบบอวัยวะต่างๆในร่างกาย ซึ่งการทำงานของระบบอวัยวะต่างๆของในร่างกายเราจะต้องให้เกิดความสัมพันธ์ และที่เราจะได้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยกัน จะประกอบไปด้วยทั้งหมด สิบ ระบบ หนึ่ง ระบบผิวหนัง สอง ระบบกระดูกและข้อ สาม ระบบกล้ามเนื้อ สี่ ระบบไหลเวียนโลหิต ห้า ระบบทางเดินหายใจ หก ระบบย่อยอาหาร เจ็ด ระบบประสาท แปด ระบบสืบพันธุ์ เก้า ระบบต่อมไร้ท่อ สิบ ระบบขับถ่ายปัสสาวะ ซึ่งการทำงานในสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด สิบ ระบบที่อยู่ในร่างกายเรา เราจะต้องสัมพันธ์กันนะคะ นั้นเราจึงต้องเรียนรู้ถึงวิธีการดูแล เพื่อดำรงให้มันมีการทำงานที่ดีขึ้น และมีประโยชน์อยู่กับเราได้นานๆมากขึ้น ทีนี้เรามาดูหลักการสร้างเสริมเพื่อให้ระบบการทำงานในอวัยวะต่างๆในร่างกายเรา เราจะต้องมีแนวทางปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เราควรจะออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีขึ้นไป อาจจะนานหรือบ่อยมากกว่านี้ก็ได้ สอง ในการรับประทานอาหารตามหลักโภชนาการ ควรรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ และให้ตรงต่อเวลา สาม การพักผ่อนให้เพียงพอ ซึ่งการพักผ่อนที่ดีที่สุดคือการนอนหลับ สี่ การรับอากาศบริสุทธิ์ เราควรจะอยู่ในอากาศที่ถ่ายเทนะคะ ที่บริสุทธิ์ ห้า การทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส หก การดูแลรักษาอนามัย เจ็ด การหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แปด ตรวจสุขภาพร่างกายอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เก้า ระมัดระวังอุบัติเหตุ ถ้าเราเอาหลักการการเสริมสร้างระบบอวัยวะต่างๆในร่างกาย มาดูแลในระบบทั้งหมด สิบ ระบบ โดยระบบแรกคือระบบผิวหนัง ถ้าเราดูแลผิวหนังในร่างกายเราโดยการรับประทานอาหารนะคะ ที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย รับแสงแดดอ่อนๆ ดื่มน้ำวันละแปดแก้ว และเลือกใช้เครื่องใช้สำอางที่เหมาะสม ระมัดระวังอุบัติเหตุ สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยให้ระบบผิวหนังของเราอยู่กับเราไปได้นาน สอง ระบบกระดูกและข้อ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นวัยของนักเรียนที่กำลังเข้าสู่วัยรุ่น นั้นการดูแลเรื่องของกระดูกและข้อ อาหารที่เราควรรับประทานอาหารจำพวกแคลเซียมสูง ดื่มนมนะคะ ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ จะเป็นตัวช่วยให้มีกระดูกที่แข็งแรง การควบคุมน้ำหนักตัวเองไม่ให้มากเกินไป ออกกำลังกายรับแสงแดดอ่อนๆนะคะ หลีกเลี่ยงสารเสพติด และระวังการเกิดอุบัติเหตุ สาม ระบบกล้ามเนื้อ ซึ่งกล้ามเนื้อของเรานะคะ ก็จะต้องรับประทานอาหารจำพวกโปรตีน เพื่อให้กล้ามเนื้อนั้นจะได้เกิดความแข็งแรงนะคะ ทนทาน โดยการออกกำลังกาย แล้วก็การนอนพักผ่อนดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้ว ระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ ในการออกกำลังกายก็จะช่วยให้เรานั้นดีขึ้น การรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ หลีกเลี่ยงจำพวกอาหารไขมันสูง พยายามทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอ ระบบทางเดินหายใจนะคะ เราก็ควรออกกำลังกาย ไม่สูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงที่อยู่ในที่ที่มีมลพิษทางอากาศสูง ระบบย่อยอาหารนะคะ เราควรรับประทานอาหารพยายามให้ครบทุกมื้อ ตรงต่อเวลา เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนนะคะ รับประทานอาหารที่สะอาดนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดนะคะ แล้วพยายามดื่มน้ำให้สะอาดนะคะ วันละแปดแก้ว ขับถ่ายให้เป็นเวลา ทำจิตใจให้ร่าเริง และรักษาสุขภาพช่องปากอยู่เสมอ ระบบประสาทนะคะ เราควรจะรับประทานอาหารที่มันช่วยบำรุงสมองนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ พยายามสังเกตความผิดปกติของระบบประสาทนะคะ ที่เป็นอันตรายต่อสมอง ระบบสืบพันธุ์นะคะ เราควรที่จะรักษาความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้งที่อาบน้ำหรือขับถ่ายนะคะ แล้วก็สังเกตความผิดปกติของระบบสืบพันธุ์ ไม่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร ระบบต่อมไร้ท่อนะคะ เราควรรับประทานอาหารที่มีแคลเซียม ฟอสเฟต เหล็ก ไอโอดีน และออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัยนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์ สุดท้ายนะคะ ระบบขับถ่ายปัสสาวะ อย่างน้อยนักเรียนอย่ากลั้นปัสสาวะนะคะ และควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้ว พยายามสังเกตความผิดปกติ เวลาเราขับถ่ายปัสสาวะ พยายามสังเกตสีน้ำปัสสาวะด้วยนะคะ ถ้าเราอยากต้องการให้ระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราดี อยู่ในร่างกายของเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ก็ฝากให้นักเรียนทุกคนช่วยกันดูแลรักษานะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็น ที่เราอยู่ในสถานการณ์โควิด ต้องการให้นักเรียนดูแลตนเองให้มากที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้าค่ะ